ใครที่อยากได้บ้านนะครับผมเป็นทาวน์เฮาส์หลังริมมีห้องนอนใหญ่อยู่ชั้นล่างนะครับผมแนะนำหลังนี้เลยนะครับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์หลังริม30 วาครับ บ้านหลังนี้นะครับอยู่พฤกษา11ครับผมคลองหลวงคลอง3จังหวัดปทุมธานีครับเป็นบ้านไซส์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมพาชมบริเวณถนนก่อนครับบริเวณถนนเนี่ยค่อนข้างโล่งกว้างนะครับที่สำคัญบ้านหลังนี้อยู่ต้นโครงการด้วยครับอยู่ต้นซอยเลยสามารถเดินนะครับจากตรงนี้ไปที่ป้อมยามได้สบายๆเลยครับบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่กว้างนะครับเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมพาชมบริเวณในบ้านกันครับ เข้ามาภายในตัวบ้านนะครับผมในบ้านจอดรถกระบะคันยาวๆได้1คันนะครับด้านข้างปิดตีฝ้าไว้ให้นะครับผมเพิ่มความเป็นส่วนตัวด้านบนดูสิครับเราทำเป็นระแนงนะครับด้านบนปิดฝ้านะครับลายไม้สวยมากๆเลยนะครับหลังนี้เน้นโทนเทาขาวนะครับค่อนข้างสว่างแล้วก็สะอาดตามากๆครับเข้ามาในส่วนของบริเวณหน้าบ้านนะครับผมบ้านหลังนี้กว้าง30 วานะครับสามารถจอดรถ2ฝั่งได้นะครับผมแล้วก็บ้านนะครับผมของเราเปลี่ยนประตูให้ใหม่นะครับเป็นประตูบานใหญ่สั่งตัดพิเศษนะครับเพิ่มโคมไฟความหรูหราให้กับตัวบ้านด้วยครับฝั่งนี้นะครับมีขนาดค่อนข้างกว้างนะครับทำให้บริเวณตรงนี้นะครับผมสามารถจอดรถนะครับอีโคคาร์ได้2คันเลยครับแล้วก็มีห้องนอนครับอยู่บริเวณชั้นล่างตรงนี้ด้วยครับ สำหรับภายในนะครับผมขนาดค่อนข้างกว้างเลยครับหลังนี้นะครับมี4ห้องนอนด้วยกันนะครับส่วนแรกจะเป็นโถงรับแขกนะครับผมด้านบนทำฝ้าหลุมไว้ให้นะครับเพิ่มโคมไฟหรูหราให้กับตัวบ้านนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเข้าออกได้อย่างสะดวกเลยครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับผมใครนะครับที่อยากได้เปิดรับลมนะครับหน้าต่างเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับผมเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับเป็นหน้าต่างบานสไลด์ สำหรับบริเวณห้องครัวนะฮะจะเป็นรูปตัวไอขนาดยาวเลยนะครับผมหูครัวยาวมากๆวางของได้อย่างจุใจเลยครับมีแถมนะครับตัวฮูดูดควันแล้วก็เตาแก๊สให้ด้วยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับทำฝ้านะครับเป็นแบบใสนะครับเพิ่มแสงเข้ามาให้กับห้องครัวนั่นเองนะครับกระเบื้องลวดลายสวยงามครับขาวดำตัดได้อย่างลงตัวที่สำคัญนะครับมีห้องเก็บของใต้บันไดบริเวณนี้ด้วยนะครับสามารถเก็บของได้อย่างจุใจเลยนะครับห้องใต้บันไดนี้ใหญ่มากๆเลยครับ อีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมคือห้องนอนชั้นล่างนะครับห้องนอนชั้นล่างนี่ใหญ่สุดๆไปเลยครับใครที่มีผู้สูงอายุนะครับไม่อยากขึ้นลงบันไดนะครับสามารถนอนชั้นล่างได้หรือว่าทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับบ้านหลังนี้ใช้ชีวิตอยู่ชั้นล่างได้สบายๆเลยครับเพราะพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ราคานะครับไม่แรงนะครับ2ล้านกว่าๆเท่านั้นเองครับคุณก็ได้บ้านแบบว่าใช้ชีวิตด้านล่างได้สะดวกสบายแบบนี้แล้วครับชั้น2นะครับมี3ห้องนอนด้วยกันครับผมพาชมบริเวณห้องนอนหลังบ้านกันก่อนครับห้องนอนหลังบ้านเนี่ยโอ้โหเข้ามาแล้วโปร่งมากๆเลยนะครับสามารถนะครับเห็นวิวด้านข้างบ้านได้ด้วยนะครับมี2หน้าต่างนะครับผมสำหรับห้องนอนหน้าบ้านนะครับเราเปลี่ยนเป็นหน้าต่างบานใหญ่สไตล์มินิมอลนะครับเปิดรับลมได้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเพจเราเลยครับสำหรับห้อง Master Bedroom นะครับอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับผมค่อนข้างกว้างเลยครับเปลี่ยนเป็นประตูบานสไลด์ให้นะครับบานใหญ่มากๆเลยบ้านหันหน้าทิศเหนือนะครับผมไม่โดนแดดมากนะครับแล้วก็รับลมได้อย่างดีเลยครับมีบริเวณระเบียงให้ด้วยนะครับสำหรับห้อง Master Bedroom เราปูกระเบื้องให้สวยเลยครับแบบนี้แล้วก็มีการ ทำรั้วนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับออกมาแล้วโล่งโปร่งสบายที่สำคัญบ้านเดินไปตรงป้อมยามเพียง50 เมตรเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาบ้านหลังนี้ให้ฟังกันครับหมู่บ้านพฤกษา11นะครับคลองหลวงคลอง3จังหวัดปทุมธานีครับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์หลังริมขนาด30 วาเกือบเท่าบ้านแฝดแล้วนะครับทำเลดีมากๆเลยนะครับอยู่ในคลองหลวงคลอง3นะครับเข้ามาจากปากทางประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้นครับสำหรับราคานะครับปกติที่ 2,990,000 บาทหลังนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือ 2,590,000 บาทฟรีดาวน์ฟรีโอนพร้อมยื่นสินเชื่อให้ด้วยนะครับบ้าน4ห้องนอนนะครับใครสนใจนัดชมบ้านครับติดต่อรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วนะครับสวัสดีครับ